สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง ตอนที่ หก สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เมลานีได้รับใบปลิวว่าจะมีการประท้วงหยุดงาน จากผลการตัดสินคดีของคนจากชั้นที่ สาม เมลานีจึงเดินทางไปชั้น สาม และบอกแก่ผู้คนว่า ใครที่ออกมาประท้วงหยุดงาน คุณวิลฟอร์ดจะสุ่มเลือกสิบคนที่ประท้วงไปอยู่ท้ายขบวน และให้คนจากท้ายขบวนสิบคนมาอยู่ที่นี่ ใครที่ไม่อยากมีปัญหาก็ทำงาน เพราะคนจากท้ายขบวนหลายคนหวังอยากมีชีวิตแบบพวกคุณ เมื่อพูดจบ เมลานีจึงกลับไป เลตันที่ตื่นจากห้องลิ้นชัก ซาร่าก็คอยดูแลเลตันตลอด เวลาผ่านไปสักพัก โจซี่เข้ามาในห้อง พร้อมทั้งจะนำตัวเลตันไปที่แห่งหนึ่ง ซึ่งโจซี่ติดต่อคนที่ยอมให้ความร่วมมือไว้แล้ว แต่ซาร่าห้ามไว้ เพราะเลตันยังไม่แข็งแรงดี โจซี่ไม่ยอม รีบนำตัวเลตันออกไป ก่อนที่จะถึงที่หมาย เลตันบอกความลับของเมลานีว่า ที่จริงแล้ว บนรถไฟไม่มีคุณวิลฟอร์ด แต่เมลานีใช้ชื่อคุณวิลฟอร์ดมาอ้าง เพื่อทำให้ทั้งขบวนมีความเป็นระเบียบ โจซี่ประคองเลตันไปยังห้องพยาบาล ที่มีหมอหญิงดูแลอยู่ หมอหญิงจึงเข้าทำการตรวจสุขภาพของเลตัน เพราะคนที่ตื่นจากห้องลิ้นชัก มักมีอาการผิดปกติของร่างกาย เลตันจึงถามว่า ทำไมเธอยอมร่วมมือกับเรา หมอหญิงจึงบอกว่า เพราะเมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้ เธอได้ข้อมูลมาว่า เธออยู่ในแบล็คลิสต์ เธอจึงจนตรอกร่วมมือกับคนท้ายขบวน และในรายชื่อแบล็คลิสต์ยังมีรายชื่อเลตันและโจซี่อีกด้วย หมอหญิงบอกให้เลตันพักรักษาตัวก่อน แต่เลตันใช้โอกาสที่หมอหญิงและโจซี่เผลอแย่งเอาชิปที่ข้อมือโจซี่ และคว้ามีดผ่าตัดหนีออกจากห้องไป ทางด้านเมลานีได้รับแจ้งว่ามีโบกี้หนึ่งไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้ระบบเบรกกระชาก เมลานีและเบเนตซึ่งเป็นคนขับรถไฟได้ลงมาที่โบกี้ดังกล่าว เมื่อดูอาการเครื่องยนต์ เมลานีจึงอาสาไปตามนายช่างประจำขบวนมา เมื่อนายช่างมาถึง ทั้งหมดก็ทำการยกเครื่องยนต์ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เครื่องยนต์สะบัดไปโดนช่างคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส และโซ่ที่ยกเครื่องยนต์ขาด ทำให้เครื่องยนต์ที่มีขนาดหนักตกลงพื้น ทางขบวนรถไฟจึงเกิดการเสียสมดุล สั่นคลอนไปทั้งขบวน ตัวรถไฟจึงเปิดระบบล็อกดาวน์ เพื่อไม่ให้ทุกคนออกจากขบวนที่ตนอยู่ ทางด้านเลตันที่ออกจากห้องรักษาตัว รีบวิ่งมาตามทางรถไฟขนส่งใต้ดิน เลตันเห็นคนขับรถมาตามทาง จึงดักรอ และเมื่อคนดังกล่าวลงมา เลตันจึงเอามีดมาจี้คอ และพบว่าคนที่จี้คออยู่คือเมลานี เลตันบอกสิ่งต่างๆที่เขารู้ทั้งหมด ทั้งเรื่องคุณวิลฟอร์ดไม่มีจริง คุณต่างหากที่เป็นคนคุมรถไฟ ทั้งเรื่องห้องลิ้นชักที่แช่แข็งคนเอาไว้เพื่อทำการทดลอง แต่เมลานีอธิบายว่าที่ทำแบบนี้เพื่อรักษาสมดุลในขบวน ส่วนคนที่ถูกแช่แข็งในห้องลิ้นชักนั้น เมลานีได้คัดเลือกคนทั้งหมด เพื่อมีวันหนึ่งที่โลกในขบวนรถไฟล่มสลาย แล้วตายกันหมด คนที่ถูกแช่แข็งจะฟื้นขึ้นมา แล้วช่วยโลกนี้ไว้ได้ เลตันก็สับสน แต่ทันใดนั้น รถไฟสั่นสะเทือนทั้งขบวน เมลานีขอร้องเลตันให้ปล่อยตัวเธอไป เพราะเธอต้องรีบไปซ่อม เลตันจึงปล่อยตัวเมลานีไป ระหว่างที่รถไฟสั่นสะเทือนอย่างหนัก พนักงานต้อนรับประกาศเสียงตามสายว่า ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน หลายคนที่ถูกขังอยู่ในห้องเดียวกันนั้น ทั้งออดรีที่อยู่กับซาร่า ทิวที่อยู่กับคู่หูของเธอ และคนท้ายขบวนทั้งหมด ต่างให้กำลังใจกันและกัน และภาวนาให้ผ่านไปได้ด้วยดี เมลานีเมื่อถึงโบกี้ที่มีปัญหา เธอจึงสวมชุดป้องกันหิมะ เพราะเธอต้องมุดไปใต้โบกี้ เพื่อไปต่อสายไฟที่หลุดออกมา เมลานีมุดไปใต้โบกี้ ตอนแรกเธอคว้าสายไฟไว้ไม่ได้ เพราะเอื้อมไม่ถึง ทางคนขับรถไฟอีกคนแจ้งมาว่า เหลือเวลาอีก แปดสิบ วินาทีเท่านั้น ต้องซ่อมให้ได้ ไม่งั้นขบวนรถไฟจะตกราง ตรงทางโค้งก่อนขึ้นสะพาน เมลานีจึงใช้แรงเฮือกสุดท้าย คว้าสายไฟมาได้ และต่อเข้ากับแผงวงจรได้ทัน ทำให้ระบบเบรกกลับมาใช้ได้ปกติ รถไฟทั้งขบวนนิ่งสนิทเหมือนเดิม คนทั้งขบวนต่างดีใจที่รอดตายมาได้ เมื่อเหตุการณ์สงบลง เลตันกลับไปหาโจซี่ หมอหญิงจึงให้ทั้งสองพักผ่อนที่ห้องนอนของหมอหญิง ส่วนทิวกลับไปหาจินจู ซึ่งทั้งสองเป็นคู่รักกันแล้ว จินจูรู้สึกถึงความผิดปกติของทิว แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เมลานี เบนเน็ต และช่างประจำขบวนไปยังตู้ชั้นสาม ผู้คนต่างดีใจที่ทั้งหมดทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้น เมลานีเรียกตัวไมล์มาพบเธอ ซึ่งไมล์เป็นเด็กชายที่มาจากท้ายขบวน และสนิทกับโจซี่และเลตัน เมลานีมอบเครื่องมือวัดขนาดให้ไมล์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่วิศวะต้องมี และเมลานีรู้ว่าไมล์อยากเป็นวิศวกร เมื่อมอบเสร็จ เมลานีบอกไมล์ว่า มีบางอย่างที่คุณวิลฟอร์ดอยากได้จากเธอ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หก สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกมากครับ เลตันห้ามใจไม่ฆ่าเมลานีได้ ไม่รู้มีแผนการอะไรอยู่ และข้อมูลที่เลตันรู้มา น่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมในขบวนได้มาก ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ